สวัสดีครับคุณลูกค้า สนใจของแรงๆหรือ combo อยู่หรือเปล่า ถ้ายังเลือกไม่ถูก วันนี้ผมจะนำเสนอ นี่เลย The Bazaar The Bazaar เป็นเกมแนว Roguelike Backpack Battle ซึ่งจะเป็นเกมที่ทำให้เราได้บริหารจัดการกระเป๋าและซื้อของการเงิน เพื่อมาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทำให้มันต่างระหว่าง The Bazaar กับ
ความแตกติดอยู่แบบนี้ครับ
Backpack Battle แนวอื่นนะครับ คือการจัดกระเป๋านั้นจะมีแค่แนวนอนเท่านั้น โดยที่เริ่มมาเราจะมีของแค่ 4 ช่อง และค่อยๆขยายขึ้นตาม Level Up และของจะมีด้วยกันอยู่ 4 ระดับก็คือ Copper Silver Gold และ Platinum โดยของจะมีอยู่ 3 ขนาดได้แก่ ใหญ่ที่จะกิน 3 ช่อง กลางที่จะกิน 2 ช่อง และเล็กที่จะกิน 1 ช่อง หากเราเจอของที่เหมือนกันจะอัพระดับให้เองตัวละครพิกเมเลียนนะครับ เขาจะเป็นพ่อค้านักอสังหาริมทรัพย์ โดย mechanic หลักๆของเขาก็คือ value value คือราคาของสินค้า โดยเขาสามารถเป็นตัวละครที่มีเงินมากที่สุด และสามารถสกิลของตาม value ได้ วานเนซ่านะครับ วานเนซ่าโดยทีมของเขาจะเป็นโจรสลัด โดย mechanic หลักๆที่ผมพอทราบก็คือ Aquatic ครับ Aquatic ก็คือไอเทมประเภททะเล และเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นมือใหม่มากที่สุด เพราะเป็นตัวละครที่เรียบง่ายและซื่อตรงมากที่สุดครับ ดูลี่นะครับ โดยทีมของเขาจะเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็ mechanic ของเขาจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า core core คือเหมือนแกนกลางพลังงานครับ โดยที่แบบหากเราใช้ core จะเพิ่มประสิทธิภาพไอเทมต่างๆที่เราใส่อยู่ เช่นทำให้เพื่อนออกเร็วขึ้น ทำให้โล่เพิ่มขึ้น ตีแรงขึ้น หรือทำให้ชาร์จไอเทมต่างๆได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น core ของดูรี่ Core Shield หรือ Armor Core ความสามารถมันคืออะไร ทุก 7 วิ ให้โล่ 20 เมื่อไอเทมชิ้นนี้ใช้ จะทำให้โล่และตัวมันเองเพิ่ม 15 โล่ทางด้านขวา โดย passive ของมันคือเมื่อคุณใช้ไอเทมทางด้านซ้าย ชาร์จมา1ชาร์จคือการนับข้าม โอเค วิธีการเล่นก็คือเราต้องหาไอเทมด้านซ้ายที่ออกเร็วๆ เพื่อให้ชาร์จไอเทมหลักทางด้านขวาของเราประมาณนี้ครับ นี่อธิบาย mechanic ของการ heal ครับ โดยฝั่งศัตรูแม้ว่าจะมี heal 2อันโดยประมาณ แล้วผมสาดพิษใส่ศัตรูปุ๊บ ปับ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 แล้วเมื่อไอเทมนี้ heal คุณจะเห็นไหมครับว่าพิษผมลด ไม่เครดิตของการฮิวก็คือ เมื่อเราฮิวจะได้ก้อนเลือดตามจำนวนที่เราฮิวได้ และเมื่อฮิว burn และพิษจะลดลง 5% ตามจำนวนการฮิวที่เราฮิวได้นะครับ โดยเกมเนี้ยจะมี mechanic เยอะมาก ถึงจะเห็นแค่ว่าด้านข้างนะครับ คือ จะมี mechanic ในพิษที่จะทำ damage ทะลุโล่แต่จะทำ1วินาที ไหนจะ burn ที่จะทำ damage 0.5 วินาที แต่ทุกครั้งที่ทำ damage จะลดทีละ1และเมื่อโดนโล่จะทำ damage ครึ่งหนึ่ง ทำให้การเล่นแต่ละรอบอ่ะ คุณสามารถแบบพลิกแพลง skill หรืออะไรต่างๆได้ โอเค ก่อนจะปิดคลิปนะครับ คือผมอ่ะอยากจะแนะนำเกมนี้มากๆนะ โดยที่คือมันอ่ะสนุกจริงๆ โดยตอนนี้ Steam เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ400 บาทนะครับ และหากใครอยากรู้แบบเกมนี้มันเล่นยังไงคอนเทนต์คนไทยใครเป็นคนเล่น ผมจะแนะนำช่อง theozzy ให้นะครับ คือเขาเป็นช่องที่จะเล่นเกมเนี่ยประมาณวันทุกวันศุกร์ หรือไม่ก็วันพฤหัส แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ